ด้านของสุขภาพเองนะคุณผู้ชมตอนนี้ทางด้านของโรงพยาบาลเพชรบูรณ์ค่ะเขาก็ได้มีการเปิดห้องปฏิบัติการตรวจตรวจสวนหัวใจแล้วก็หลอดเลือดให้กับพี่น้องประชาชนนั้นได้เข้าถึงการรักษาได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ทันท่วงทีค่ะ ที่อาคารอายุรกรรมวิสุทธิ์ชั้นสองโรงพยาบาลเพชรบูรณ์อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์นายชัชวาลเบญจสิริวงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ท่านไปเป็นประธานเปิดห้องปฏิบัติการตรวจสวนหัวใจและหลอดเลือดโรงพยาบาลเพชรบูรณ์นะคะโดยมีนายแพทย์นิติเหตานุรักษ์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลเพชรบูรณ์พร้อมด้วยนายแพทย์กมลกัญญาประสิทธิ์นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเพชรบูรณ์หัวหน้าส่วนราชการคณะแพทย์พยาบาลแล้วก็สื่อมวลชนเข้าร่วมในกิจกรรมครั้งนี้ด้วยค่ะ
ก็ผู้อำนวยการโรงพยาบาลเพชรบูรณ์นะครับให้ข้อมูลว่าโรงพยาบาลเพชรบูรณ์เองเนี่ยตั้งเป้าจะรักษาผู้ป่วยโรคหัวใจและหลอดเลือดต้องมีอัตราเสียชีวิตไม่เกินร้อยละเก้าสิ่งสำคัญในการลดอัตราเสียชีวิตคือการเข้าถึงการวินิจฉัยและการรักษาที่เร็วที่สุด การช่วยชีวิตของผู้ป่วยโรคหัวใจและหลอดเลือดที่สำคัญเนี่ยคือการตรวจสวนหัวใจเพื่อทำวินิจฉัยทำการเปิดหลอดเลือดหัวใจภายใน เก้าสิบ นาทีซึ่งหากเดินทางไปเปิดหลอดเลือดหัวใจในโรงพยาบาลที่เป็นเครือข่ายที่อยู่ข้างๆเคียงเนี่ยต้องใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมงท่านผู้ชมทำให้ผู้ป่วยเสียเวลาเสียค่าใช้จ่ายเสียโอกาสในการเข้าถึงการรักษา โดยในปี หกสี่ เนี่ยโรงพยาบาลเพชรบูรณ์ได้ส่งผู้ป่วยไปทำการตรวจสวนหัวใจในโรงพยาบาลเป็นเครือข่ายเนี่ย สี่ร้อยเจ็ดสิบหก รายด้วยกัน และเพื่อให้ประชาชนในจังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ยได้เข้าถึงบริการรวดเร็วไม่ต้องเดินทางไกลไปรักษาที่โรงพยาบาลอื่นเนี่ย อีกส่วนหนึ่งคือลดสาสามารถลดอัตราการเสียชีวิตได้นี่เป็นสิ่งสำคัญนะครับที่ว่าการบริการทางการแพทย์เนี่ย
ค่ะ
เข้าถึงได้อย่างรวดเร็วและสะดวกก็เป็นอีกทางหนึ่งเป็นข่าวดีของพี่น้องชาวจังหวัดเพชรบูรณ์และข้างเคียงนะครับ